สุดยอดครับพี่แซมรับถึงนะ รับถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยพี่ เสายาวประมาณเมตร ใช้ได้เลยครับ อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดไง เนี่ยกดลงเรียก middle ดู middle ตอบมาพี่จากวัดสองถึง โอเคเลยพี่ เสามันสไลด์ได้ครับ สไลด์โอเคเลย ประมาณเมตรกว่าผมพี่ได้อยู่ ชาร์จรับได้ผมทึ่งเลยรับจะส่งถึงสนามบินจากวัดสองอะ ผมลองกดดูแล้ว โอเคนะครับพี่แซมเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบ อ่าไฟนะไฟความแรงของคลื่นดูว่ามันจะโอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เห็นไหม ส่งข่าวมาจากสนามบิน ขนาดจะไม่ยืดเสานะ อะไรครับเดี๋ยวลองกดดูด้วยไฟติด
สองสองหนึ่ง
อ่ะเห็นพี่ไหมเลือกสองหนึ่ง
ละลงลืมนะ สายพานสิบห้าสิบหกที่นั่งพักคอยเป็นกระเป๋านะสิบห้าไปดูหน่อย
โอ้โหรับได้สุดยอด
ได้เกณฑ์แล้วเยี่ยม
โอ้โหเสานี้ทึ่งจริงพี่เดี๋ยวเรามาดูที่ไฟจะติดไหม อ่าติดนะครับ เอ๊ะ นี่ ดูความแรงนะครับ ไฟติดนะครับพี่
พี่พีพี่พีเป็นกระเป๋าปี้สีเหลืองนะที่นั่งพักคอยพี่พี
จาก middle นะเนี่ยจาก middle สนามบินนะเนี่ยพูดมาเนี่ยได้ยินเลย
เหลืองอลามเลยถูกต้องไหมที่บ้า
นี่ไฟติดดูความแรง ใช้ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยว จบรีวิวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเขาคุยธุระกันไปแล้วกดบ่อยไม่ได้อย่าขึ้นมันแทรกเป็นไงพี่ถือว่าใช้ได้นะ ครับเลย อันนี้ยังไม่ยืดนะถ้ายืดไปก็โอเคอีก